วันนี้นะครับผมอาจจะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมก่อนรับน้องปอมนะครับผมตัวใหม่เข้าบ้านนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอาร์นะครับที่ฟาร์ม Heropom ของเรานะครับหลายคนอยากจะมีน้องหมาหนึ่งตัวอยากจะเลี้ยงน้องปอมหนึ่งตัวใช่ไหมครับผมแต่ยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างวันนี้นะครับผมอาจจะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมก่อนรับน้องปอมนะครับผมตัวใหม่เข้าบ้านนะครับหลายคนก็อยากจะมีลูกๆที่น่ารักแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดด้วยเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมกันครับสิ่งแรกที่จะต้องมีเลยสำหรับเด็กตัวน้อยแบบนี้นะครับคอกเป็นสิ่งที่สำคัญมากคอกไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือจะใช้เป็นลักษณะแบบสแตนเลสเป็นคอกไม้หรืออะไรก็ได้นะครับที่สามารถ control กั้นพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนนะครับขนาดที่ใช้ประมาณหนึ่งเมตรครึ่งคูณแปดสิบเซนหนึ่งเมตรครึ่งคูณหนึ่งเมตรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมสามารถใช้ได้เลยความสูงผมแนะนำว่าสี่สิบเซนขึ้นไปนะครับสี่สิบเซนขึ้นไปถามว่าสามสิบเซนแบบนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าอาจจะแบบในระยะยาวเนาะอาจจะมีการกระโดดอะไรได้เพราะฉะนั้นสักสี่สิบเซนขึ้นไปนั่นคือเหมาะสมที่สุดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับนอกจากคอกแล้วผ้ารองเป็นสิ่งที่สำคัญมากการรองผ้านะครับผมแบบนี้จะช่วยหลายอย่างมากครับหนึ่งไม่ให้สุนัขของเรานอนกับพื้นเย็นการนอนกับพื้นเย็นจะทำให้อกสัมผัสกับพื้นเป็นปอดชื้นเป็นหวัดไม่สบายได้สองครับผมไม่ทำให้ขาเขาเสียนะครับผมจะทำให้ขาเขาเนี่ยไม่วิ่งบนไม่ไม่โดนพื้นลื่นเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดเรื่องข้อสะบ้านะครับผมก็จะลดน้อยลงนะครับโอกาสที่จะเกิดก็จะลดน้อยลงสามนะครับผมผ้าเนี่ย จะทำให้เขามีความคุ้นเคยกับพื้นที่ไม่ใช่พื้นลื่นดังนั้นสุนัขของเราจะคุ้นเคยแล้วก็เมื่อโตขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะกลับมาอึมาขับถ่ายบนผ้าแบบนี้ด้วยนะครับบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้ถาดฉี่ก็ได้แต่ระวังผ้าแบบนี้เพื่อให้เขาทราบว่านี่คือบริเวณของเขานี่คือที่เขาคุ้นเคยสามารถมาอึมาฉี่ได้และผ้าตัวนี้มันจัดการง่ายครับผมสามารถนำไปซักปั่นเครื่องปั่นแห้งใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรได้เลยนี่คือสิ่งที่เราต้องมีครับอ่าต่อไป accessory อย่างอื่นเรามาดูกันบ้างแน่นอนการเลี้ยงน้องปอมเนาะถาดฉี่หลายบ้านก็อยากจะฝึกฉี่ใช่ไหมครับ แผ่นซับฉี่ตัวนี้นะครับอ่าต้องมีนะครับอันนี้ผลิตภัณฑ์ของ heropom ของเราเองอ่ะตัวแผ่นซับฉี่ตัวนี้ต้องมีแล้วใช้ยังไงวิธีการใช้ผมแนะนำทุกบ้านเลยหมาวัยเด็กวัยเล็กเขาจะชอบกัดชอบแทะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขากัดแทะเนี่ย แผ่นตัวเนี้ยเวลาเราวางเลยอ่ะโดยที่เราไม่ไม่ไม่ใช้ร่วมกันกับถาดฉี่เขาก็จะมากัดมาแทะดังนั้นแนะนำว่าดึงมาหนึ่งแผ่นครับผมแล้วก็วางลงไปใต้ถาดฉี่แบบนี้นะครับวางไปใต้ถาดฉี่แล้วก็เก็บขอบเก็บมุมให้เรียบร้อยนะครับผม และฝึกให้เขาขับถ่ายโดยการวางเนี่ยตำแหน่งก็คือวางถาดฉี่ไว้มุมนึงหลังจากนั้นครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมที่นอนแบบนี้แบบไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหสูงขนาดนี้ก็ได้เป็นแบบแบนแบบไหนแล้วแต่เราชอบหรือจะเป็นบ้านเป็นอุโมงค์ก็ได้แต่วิธีการวางครับถาดฉี่มุมนึงที่นอนต้องไว้อีกมุมนึงเพื่อไม่ให้น้องเกิดการสับสนนั่นเองนะครับทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าวิธีการหลอกล่อเทคนิคก็มีเพิ่มเติมนะครับแผ่นเจลเย็นบ้านไหน อยากให้น้องนอนบน ที่นอนใช้แผ่นเจลเย็นวางบนที่นอนได้เพราะถ้าไม่มีส่วนใหญ่เธอจะมานอนบนถาดฉี่นี่สอนเทคนิคด้วยนะครับผมอ่ะต่อไปอย่างอื่นที่เราต้องมีแน่นอนขวดน้ำครับขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำอ่ะรุ่นนี้นะครับขวดน้ำถ้าลักษณะข้อของเราไม่มีที่ให้ห้อยเราต้องมีตัวตั้งขวดน้ำแบบนี้ด้วยการดื่มน้ำจากขวดน้ำดีมากๆนะครับหนึ่งลดโอกาสการเป็นนิ่วเป็นไตนะครับผมให้กับน้องๆเพราะน้ำเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ที่สะอาดตลอดเวลาและเราจะได้เห็นปริมาณของน้ำด้วยสำหรับลูกๆที่ฟาร์ม Heropom ของเราเราจะฝึกให้ดื่มน้ำจากขวดแบบนี้เป็นหมดแล้วนะครับเพียงแค่ไปติดตั้งอ่าถ้าไม่มีที่ห้อยถ้าบ้านไหนมีลักษณะเป็นคอกแบบนี้เราก็ซื้อตัวห้อยมาแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าบ้านไหนเป็นลักษณะคอกที่มีที่ห้อยแบบนี้ได้ที่เสียบเข้าไปได้เลยก็สามารถใส่เป็นขวดติดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับติดแบบนี้ได้เลยนะติดเชือกเข้าไปได้เลยปื้อมันจะมีที่ติดตัวล็อกแบบนี้นะครับผมก็สามารถติดเข้าไปน้องก็จะเลียได้ปรับระดับความสูงตามตัวเขานะครับสมมติเด็กๆเราก็อาจปรับเตี้ยลงมาหน่อยนะครับผม อ่าถ้าเด็กๆอยู่เราก็ปรับเตี้ยลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าสูงหน่อยเราก็ปรับขึ้นสูงแค่นั้นเองนี่คือดีมากๆอ่าต่อไปครับผมผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีของที่จะต้องมีแน่นอนมีน้ำแล้วอาหารก็ต้องมีเนาะนี่อาหารแบบนี้ครับผมอาหารแนะนำให้ใช้สูตรตามช่วงวัยของน้องนะครับผมเลือกสูตรที่มีโปรตีนที่พอเหมาะเหมาะสมนะครับเพราะวัยนี้เขาต้องการใช้โปรตีนในการเจริญเติบโตของร่างกายดังนั้นเราต้องมีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีนะครับผมจะมีสูตรตามช่วงวัยแบบนี้ด้วยนะครับอ่าต่อมาครับผมต่อมา สิ่งเราต้องมีอย่างต่อไปครับผมแน่นอนน้องปอมขนเยอะขนสวยแบบนี้สเปรย์ต้องมีหวีต้องมีครับใช้คู่กันตัวนี้เป็นสเปรย์พอยตันของ heropom เองเลยนะครับผมตัวนี้จะบอกว่าขายดีมากมาแล้วก็หมดมาแล้วก็หมดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะต้องอรีบเตรียมของอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นสเปรย์ไว้ฉีดก่อนหวีช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งขนสวยสองน้องไม่กลัวการหวีหวีขนง่ายขนลื่นไม่มีกลิ่นตัวมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยดูแลขนจากภายนอกใช้คู่กันกับ วี ซี Stainless ของ heropom ครับทำไมต้องผลิตภัณฑ์ของ heropom วี ซี Stainless ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเอาบอกเลยว่าดีมากตัวนี้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะโรงงานในไทยไม่สามารถทำให้ซี่มันเรียวเล็กแล้วดีดได้ขนาดนี้นะครับและน้ำหนักเบานะครับผมมีด้านซี่ห่าง และด้านซี่ถี่ซี่ถี่เนี่ยสามารถหวีตรงช่วงหน้าช่วงตาได้ด้วยนะครับนี่คือคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ใช้คุ้มใช้ดีมากนะครับต่อมาครับผมสิ่งที่เราต้องมีโอ้โหลืมไปเลยชามอาหารชามอาหารต้องมีอยู่แล้วส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้ชามที่เป็นสแตนเลสดีกว่านะครับสแตนเลสเนี่ยเอ่อทำงานง่ายเอ่อใช้งานง่ายแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับผมตัวชามสแตนเลสนะ ต่อมาครับผม คราบน้ำตา ที่หูต่างๆเราก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลตัวนี้เป็นเอ่อ cleansing นะครับ Poison นะครับเช็ดได้ทั้งตาแล้วก็หูคราบฉี่ต่างๆที่เหลืองๆเช็ดได้ตัวนี้เป็นสารสกัดจากลูกพลับสีเขียวจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับสามารถโดนตาน้องได้ไม่ทำให้ระคายเคืองนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ heropom ของเราเองอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากเช่นกันนะครับผมที่ขายดีมากเช่นกันอ่ะต่อมาดูแลความสะอาดแล้วอยากให้ขนสวยนะครับผมขนสวยขนดีตัวนี้เป็นคิวออยนะครับผลิตภัณฑ์ขนฟูตัวนี้ best seller นะครับผมหนึ่งขวด สองร้อยมิลลิลิตร หนึ่งขวดย้ำนะครับคือ สองร้อยมิลลิลิตร สองร้อยมิลลิลิตร ใช้ได้ประมาณ สามถึงหก เดือนเลยนะครับตัวนี้นำเข้าจากนอร์เวย์เป็น cute oil แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลต่อตับต่อไตใดๆทั้งสิ้นอันนี้ย้ำเลยนะครับว่าปลอดภัยและดีมากๆตัวนี้จะช่วยบำรุงเส้นขนบำรุงผิวหนังบำรุงข้อสะบ้าครับผมให้กับน้องๆที่ฟาร์มนะครับผมและลูกๆของคุณได้มีขนที่สวยใครอยากขนแน่นขนสวยเหมือนลูกๆที่ฟาร์ม heropom ต้องใช้ตัวนี้และมันช่วยบำรุงเรื่องข้อสะบ้าด้วยนะบ้านไหนมีปัญหาเรื่อง black skin มีปัญหาเรื่อง patella ข้อสะบ้าต้องใช้ตัวนี้ครับผมอาบอกเลยว่าอยากให้ลองก่อนถ้าเป็นในเกรดหนึ่งเกรดสองเข้าเกรดสามให้กินตัวนี้ก่อนหนึ่งมิลลิลิตรเช้าหนึ่งมิลลิลิตรเย็นช่วยให้น้องกลับมาเดินได้และเลี่ยงการเอ่อเลี่ยงการเดินบนพื้นลื่นเลี่ยงการกระโดดโลดเต้นนะครับผมส่วนบ้านไหนมีปัญหา black skin กินตัวนี้หนึ่งมิลลิลิตรเช้าหนึ่งมิลลิลิตรเย็นนะครับผมช่วยได้นะครับผมอ่าโอเคสำหรับการอาบน้ำนะครับผมก็เป็นตัวแชมพูตัวนี้เลยครับผมพอยตันแชมพูนะครับของ heropom ของเราเป็นแชมพูบวก conditioner อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะช่วยให้ตัวหอมขนนุ่มลื่นนะครับผมสารสกัดบางตัวมาจากฝรั่งเศสนะครับตัวนี้เพื่อช่วยให้ผิวหนังลดการอักเสบด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆแชมพูที่มีส่วนผสมของแชมพูยานิดๆเลยนะครับผมเพื่อดูแลสุขภาพเส้นขนและผิวหนังไปพร้อมๆกันนะครับตัวนี้จะบอกว่าเข้มข้นมากในเนื้อของเขาค่อนข้างเข้มข้นดังนั้นเวลาใช้สามารถไปเจือจางได้เพื่อความประหยัดของเรานะครับสามารถไปเจือจางผสมน้ำได้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผม รับรองว่าชอบแน่นอนนะครับตัวนี้หอมสบายจมูกสุดๆเป็นแชมพูที่เป็น natural แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการอาบน้ำของน้องๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาบน้ำครั้งครับไม่ต้องอาบบ่อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาบน้ำครั้งไม่ต้องอาบบ่อยแต่สิ่งที่เราจะต้องทำทุกวันคือการฉีดสเปรย์แล้วก็หวีขนนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องตาไปแล้วสำหรับน้องๆที่เป็นสีส้มสีแบล็คแทนหรือสีที่ไม่ได้โดดเด่นในการที่จะแบบเห็นคราบมากมายเราใช้แค่ตัวนี้เพียงพอครับเช็ดคราบน้ำตาจุ่มไปที่สำลีเนาะเช็ดคราบน้ำตาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยก็จบแล้วนะครับส่วน ที่หูเนี่ยเราใช้ cotton bud เราก็แคะขี้แคะขี้หูให้น้องตามปกติ แต่ถ้าสำหรับเป็นน้องปอมสีขาวแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาสิ ลูกค้า อ่ะถ้าสมมุติว่า ปึ๊บอ่ะเป็นน้องปอมสีขาวแบบนี้เราจะเห็นว่าเขาจะมีคราบสีน้ำตาเป็นแบบนี้สีแดงๆแบบนี้ใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะเสริมขึ้นมานอกจากการเช็ดอันดับแรกเราเช็ดตัวนี้ก่อนนะครับเช็ดที่ตาเขาชุบชุบชุบเช็ดเสร็จแล้วเป่าให้แห้งนิดนึงด้วยนะครับหรือเช็ดให้แห้งนิดนึงหลังจากนั้นตัวนี้เลยครับนี่อันนี้ก็มาเดฟใช้เป็นของน้องแมวนะเป็นของน้องแมวนะครับเราก็มาโปะๆหน่อยเพื่อลบคราบลดรอยดำนะครับตัวนี้เป็นแป้งนะครับสำหรับลดคราบลดรอยดำของน้องแมวซึ่งเรามาใช้กับน้องหมาสีขาวได้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีอ่ะต่อมาหลายคนถามว่าแล้วเจ้าตัวนี้มีไว้ทำไมสำหรับตุ๊กตาตัวนี้นะครับตุ๊กตาแบบนี้เนาะหรือของเล่นอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมากๆนะครับสำหรับน้องปอมวัย สองถึงสาม เดือนที่เรารับเข้ามาเนี่ย วัยนี้เป็นวัยที่ชอบแทะชอบกัดนะครับผมเพื่อกระตุ้นการหลุดของฟันเขานั่นเองดังนั้นเราควรมีของเล่นมีตุ๊กตาให้ครับเพื่อให้เขาได้กัดแทะและกระตุ้นการหลุดของฟันบางตัวไม่ค่อยกัดค่อยแทะก็จะมีเกิดภาวะฟันซ้อนเกิดขึ้นได้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราควรที่จะมีแต่ถ้าพังหรือขาดหรือเริ่มแบบสภาพไม่โอเคแล้วก็เปลี่ยนให้เขาเถอะครับผมนะไม่ต้องไปแบบว่ารู้สึกว่าอุ้ยนี่เป็นตุ๊กตาเน่าขนาดนั้นที่แบบเขาจะต้องแบบเอ่ออยู่ด้วยตลอดเวลาถ้ามันเริ่มพังเริ่มไส้ออกแล้วก็เปลี่ยนก็ได้นะครับผมก็ อย่าระวังอีกอย่างหนึ่งวัยนี้กำลังชอบแทะอย่ายื่นนิ้วให้นะครับเพราะเขาก็จะจำว่านิ้วเป็นสิ่งที่แทะได้เนาะโอเควันนี้คร่าวๆแค่นี้สำหรับเป็น guideline สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับจะมีคลิปสอนความรู้และก็เทคนิคต่างๆพร้อมกับให้ชมน้องๆที่น่ารักน่ารักแบบนี้ที่ฟาร์ม heropom นะครับสามารถนัดเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์ม heropom ของเราได้นะล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับและจะบอกว่ามาที่ฟาร์ม heropom ของเราของอุปกรณ์ทุกอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เรามีขายที่นี่ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับว่า เราต้องไปหาซื้อผ้ารองคอกต้องไปหาซื้อคอกซื้ออุปกรณ์วิตามินนู่นนี่นั่นที่ไหนไม่ไม่ต้องกังวลเลยครับมาที่นี่จบที่เดียวจริงๆและวิตามินของใช้เหล่านี้ heropom ของเราดีไซน์และออกแบบมาเพื่อสุนัขโดยเฉพาะจากประสบการณ์ ยี่สิบ ปีที่เลี้ยงน้องหมามาผมต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกๆของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสามารถมั่นใจได้นะครับผมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของ heropom ของเราโอเควันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับกับสาวน้อยคนสวยคนนี้มาเร็วลูกมา มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาลาลาแม่แม่หน่อยเร็วถ้าอยากให้ลูกๆสดใสแข็งแรงมีสุขภาพขนสุขภาพผิวสุขภาพจิตที่ดีแบบนี้นะครับผลิตภัณฑ์ดีๆต่างๆของ heropom ช่วยได้แน่นอนเพราะเราใช้จริงกับลูกๆที่ฟาร์ม heropom ของเราครับวันนี้เราลากันไปแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ